สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมังกรจอมแก่นนะคะ วันนี้นะคะก็ พาคุณผู้ชมนะคะมาชมนะคะ การทำงานนะคะ วันนี้เป็น ไซต์งานก่อสร้างนะคะ วันนี้เป็นโคมัสุนะคะ พี ซี สองหนึ่งศูนย์นะคะ วันนี้ก็มาตักดินนะคะ ถมเป็นกั้นเป็น คันแนวไปนะคะ ข้างล่างก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ พี ซี สองหนึ่งศูนย์นะคะ วันนี้นะคะ ก็ทำกันยาวๆไปนะคะ นี่ก็ กำลังปั้นคันนะคะ ปั้นคันเพื่อที่จะขึ้นมาข้างบนนะคะเนี่ย เหวี่ยงดินขึ้นมาข้างบนนะคะ วันนี้ อ่า ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะคะ วันนี้ก็พอได้ทำงานอยู่เนาะ ตักดินขึ้นไปใส่ข้างบนนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ดูเพลินๆกันไปนะคะ สุดแขนเลยนะคะ ก็ยัง ไม่ค่อยจะถึงเท่าไหร่เนาะ อ่า สุดแขนแมคโครเนาะ โอเค อ่าก็ปล่อยแมคโครทำงานไปเนาะ เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ จ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน